สวัสดีค่ะบ่มีผู้ใดการันตีได้ค่ะว่า ต้องผ่าน stream ก่อนค่อยผ่านคลิป Reels เนาะค่ะเนาะมื้อนี้คุณครูเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะ คนที่เพิ่นติดตามคุณครูอยู่เพิ่นส่งมาให้คุณครูเบิ่งว่าเพิ่นผ่านคลิป Reels แล้วนะคะ แล้วก็ก็ติดตามกันสนับสนุนให้กำลังใจกันตลอดค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นปรึกษาคุณครูอิหยังนะคะ ในช่องแชทค่ะ ลงตอนนี้เลยค่ะ นี่เนาะค่ะเพิ่นได้รับการตั้งค่ามามื้อเช้าเพิ่นก็ฟ้าวส่งมาให้แต่ดึกเลยค่ะ คุณครูก็แสดงความยินดีเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยส่งยอดวิวเพิ่นมาให้เบิ่งค่ะ ว่ายอดวิวเพิ่นน่ะถูกดันสองคลิปนะคะ ก็เลยบอกว่าให้เพิ่นลงหลายๆ มีโฆษณาเข้าแล้ว อ่า ถ้าสมมุติว่าคลิปใดเราปังเราสิได้รายได้เนาะค่ะ คุณครูก็เลยแนะนำเพิ่นว่าเข้าไปตั้งค่ายังนะคะ กดเข้าไปเลยคุณครูเลิกงานมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยว่ากดเข้าไปดูเลยบ่นะคะ ก็เลยให้เพิ่นกดเข้าไปเบิ่งเลย เพราะว่าใครที่ตั้งค่าเสร็จนะคะ อ่าสิสามารถกดเข้าไปแล้วได้รับได้เลย แต่ว่าไผตั้งค่ายังบ่ครบต้องเข้าไปตั้งค่าใหม่เด้อค่ะเด้อ อ่า คุณครูก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะค่ะ ว่าให้ อ่า แคปมาเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังสู้อยู่เนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ล่ะค่ะเอากำลังใจมาฝากจ้า